ขอให้จำไว้ก่อนว่าเบาโล่งว่างนั่นแหละอันเดียวกับความสว่าง ถ้าเบาโล่งว่างแล้วเสถียรขอให้จำไว้ว่านั่นน่ะคือความสว่าง นี้ที่เราจะรู้สึกสว่างจริงเนี่ยสำหรับคนทั่วไปนะที่จะยืนยันว่าสว่างเนี่ยมันจะต้องเห็นสิ่งที่เรียกว่าโอภาสคำว่าโอภาสเนี่ยมันก็จะเหมือนกับมีใครฉายสปอตไลท์มาอยู่ตรงหน้าแต่ลืมตาขึ้นมาไม่เห็นมีนะอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นความสว่างของจิตที่สว่างแจ้งจางปางนะออกมาจากภายในและเหมือนกับภายนอกเนี่ยนะมันเอาด้วย เปลือกตาเนี่ยนะแสงมันทะลุเข้ามาได้ นะทำให้เกิดการเห็นว่าเนี่ยสว่างอยู่แต่ความสว่างอันนั้นเป็นความสว่างภายนอก นี้ความสว่างภายในเนี่ยที่มันต่างไปก็คือเราจะรู้สึกถึงความเรืองแสงที่มันเต็มกว่า มันชัดกว่าแต่จะยังไปไม่ถึงจุดของโอภาสถ้าหากว่ามันยัง มีลักษณะของ เพดานหรือว่าในสิ่งที่มันกั้น ตอนที่รู้สึกว่า เห็นความว่างเสมอกันระหว่างภายนอกกับภายในและจิตมันเหมือนพลิกอ่ะมันเหมือนพลิกเปิดจากหุบเข้าข้างในเป็นเปิดออกข้างนอกนะรู้สึกสัมผัสถึงอากาศว่างไหนตรงนั้นคือตัวอย่างนะว่า เวลาจิตเต็ม มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันไม่ใช่ตั้งต้นจากความคิดแต่มันตั้งต้นจากความรู้ซึ่งถ้าความรู้นั้นมีความตั้งมั่นมากขึ้นมากขึ้นพูดง่ายๆนะมีความเบาโล่ง แล้วก็เสถียรมากขึ้นมากขึ้นความสว่างมันจะปรากฏเต็มขึ้นมาเอง